ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักองุ่นทุกท่านนะครับ วันนี้พบผมเอกนะครับผม วันนี้มาอัปเดตองุ่นนะครับสวนหลังบ้านนะครับ ที่มีการทำพรุนกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งได้นะครับ อายุ ห้าสิบสาม วันนะครับ นับจากวันที่เราตัดแต่งกิ่งนะครับ มาดูกันครับ นี่ฮะผลปรากฏว่า นี่ครับองุ่นนะครับ นี่ฮะดูครับเพื่อนๆครับ ดกมากครับ จับลูกดกมากนะครับ ดูเฉพาะนะฮะนี่ฮะเพื่อนๆครับ อันนี้องุ่นที่ผมซอยไปนะครับ ซอยลูกไปนะครับ ส่วนที่ซอยไม่ทันก็ อย่างนี้ฮะอย่างนี้ฮะอย่างดกเลยครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เขาจับลูกนะครับ ทุกช่อเลยนะฮะก็ดกมากด้วย ผมเพิ่งให้น้ำไปนะครับ ครับเดี๋ยวครับเพื่อนๆครับ มาเขย่าออกมัวออกนะครับ นี่ฮะโตเร็วมากเลยครับองุ่น อายุห้าสิบสามวันนะครับ อันนี้มันใหญ่เท่าเมล็ดเมล็ดใหญ่เท่า ใหญ่เท่าเมล็ดถั่วเขียวแล้วนะครับนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะทันกันนะครับ ทันกันเพราะว่านี่ฮะเนี่ยเขาน่าจะทันกันขยำหมวกออกก่อนนี่ฮะผมรูด รูดออกอย่างนี้เลยครับ รูดหมวกเขาออกอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีผลที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะติดออกมาด้วย มันก็จะหล่นมาด้วย ดูครับเพื่อนครับนี่ฮะต้องเขย่าเขย่าออกไปนะครับ เอาแต่ลูกที่สมบูรณ์นะครับไว้นะครับนะฮะนี่ฮะรูดออกเลยฮะนี่ฮะเขย่าออกเลยครับนี่ก็จะมีลูกที่มันไม่สมบูรณ์ออกไปนะครับมาดูพวงนี้ครับ พวงนี้ผมทำการยืดแล้วก็ทำการซอยเนี่ยฮะค่อนข้างสวยเลยครับ เห็นไหมฮะโตกว่าเพื่อนเลยฮะเนื่องจากโรงนี้เราใช้เนื้อที่จำกัดนะครับ เนื้อที่มันไม่ค่อยมีนะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วคือถ้ามีดแรกเนี่ยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะฮะมาดูพวงนี้กันครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆครับครับ น่าจะเป็นแบ็คโอปอลนะครับเห็นไหมผมที่ผมซอยไป พวงนี้ผมซอยแทบไม่ทันเลย น้ำหนักน่าจะได้ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ เท่าที่ดูแล้ว พวงนี้ยิ่งหนาเลยครับเนี่ยต้องมาทำการซอยอีกทีหนึ่ง นะครับเนี่ย สวยมากครับ เห็นไหมฮะ เห็นอย่างนี้แล้วก็คือหายเหนื่อยครับ หายเหนื่อย นะครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงขั้นตอนพรุนนะครับ ที่เราทำการพรุนออกมานะครับ เห็น วิวัฒนาการของเขานะครับ พวงนี้ ยังไงก็ต้องซอยออกนะครับ เพราะว่าหนามาก เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก็เดี๋ยวซอย ผมจะซอยออกครับ พวงนี้ผมทำการซอยซอยออกนิดนิดนึงเห็นไหม นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ สวยมากเลยนะครับ ดกทุกพวงนะครับ เนี่ย ดกเกินไปก็ไม่ดีครับต้องซอยออกไม่งั้นก็คือ องุ่นเขาจะลูกเล็ก นี่ตัวที่หนาๆเนี่ยผมต้องต้องซอยออกแล้วเนี่ยเพื่อนๆ เพราะว่ามันดกเกิน นะฮะมันชิดกันเกินนะ ต้องซอยออกให้มีพื้นที่บ้างครับ นี่ครับ ภาพรวมลงนี้ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ เป็นที่น่าพอใจมาก หลังจากที่เรา ทำการทดลองปลูกมา นี่ครับ ก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็น่าจะฉีด พวก สารนะครับสารอินทรีย์ป้องกันพวกเชื้อรานะครับตัว สารสารอินทรีย์ป้องกันพวกเชื้อราครับ นะครับเชื้อราต่างๆพวกหนอนนะครับกัด นะครับกัดผลพวกนี้ นะครับ ต้องสั่นนะ ต้องขยับหมวกเขาออกนะครับ อย่างนี้ก็รูดอย่างนี้เลยครับ ผมรูดอย่างนี้เลย ครับมาอัปเดต นะครับ องุ่นนะครับหลังบ้านให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับไร่องุ่นทุนใหม่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ดูกัน นะครับ คลิปหน้า พบกันใหม่ครับว่า องุ่นของเราจะเจริญเติบโตนะครับหรือว่าวิวัฒนาการว่า ผล โตขนาดไหนนะครับ มาดูกันครับ มาดูกันนะครับว่าคลิปต่อไปก็จะอัปเดตอะไรให้ทุกท่านดูกัน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ